การกลับมาของเกมระดับตำนานที่ทุกคนเฝ้ารอ เกมที่เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของเกม Open World เพื่อนๆคงจะทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่าเกมที่เราจะมารีวิวก่อนที่วันวางจำหน่ายของเขาจะมาถึงในวันนี้นั่นก็คือ The Legend of Zelda แต่ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาข้างในนะครับ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแท็กกันด้วยนะครับ โดยในภาคนี้มาในชื่อ The Legend of Zelda Tears of the Kingdom ซึ่งเป็นภาคต่อของเกมสุดคลาสสิกอย่าง The Legend of Zelda Breath of the Wild ที่เคยออกมาวางจำหน่ายไปแล้วเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แถมมีดีกรีเป็นถึงแชมป์เจ้าของรางวัล Game of the Year ในปีเดียวกันอีกด้วยนะครับ ซึ่งทางทีมงานก็พูดได้เต็มปากเลยนะครับว่า The Legend of Zelda เป็นซีรีส์เกมที่เรียกได้ว่าเพียบพร้อมไปด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการผจญภัย ใน map ที่มีขนาดใหญ่หรือรูปแบบ Open World เพื่อดำเนินเนื้อเรื่องและการแก้ไข puzzle ต่าง ๆ ภายในเกมของอาณาจักรไฮรู และจุดเด่นอีกอย่างของเกม The Legend of Zelda ที่พวกเราจะไม่พูดถึงเลยก็คงเป็นไปไม่ได้ นั่นก็คือความอิสระในการสำรวจแผนที่นะครับ หรือการท่องโลกออกไปนั่นเองนะครับ โดยตัวเกมมีฟังก์ชันในการปีนป่าย ว่ายน้ำ หรือใช้อุปกรณ์กระโดดร่มในการล่อนเพื่อสำรวจแผนที่ต่างๆ จะมีข้อแม้อย่างเดียวก็ขึ้นอยู่กับ stamina หรือพลังกายของลิงก์เพียงเท่านั้นเองนะครับ
Hyrule.
โดยในเกม The Legend of Zelda
Sky.
Tears of the Kingdom จะพาเราไปทำความรู้จักกับอาณาจักรไฮรูเพิ่มเติม
Other bigger sky.
แต่ไม่ใช่แค่ในภาคพื้นดินเพียงเท่านั้น
Just like on the surface,
ยังรวมไปถึงบนน่านฟ้า ซึ่งเราจะเห็นเกาะลอยฟ้ามากมายได้จากตัวอย่างหรือจาก trailer ที่ออกมาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่พอเพียงเท่านั้นทางเว็บไซต์ยังมีการแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกว่า ตัวเอกของเราอย่างลิงก์นั้นในภาคนี้ จะเริ่มการเดินทางจากบนเกาะลอยฟ้าเหนืออาณาจักรไฮรูอีกด้วยนะครับ
There's a branch on the ground. When you find something like this, you should pick it up.
ซึ่งลิงก์หรือตัวเอกของเราจะยังไม่สามารถลงมาจากเกาะลอยฟ้าได้ จนกว่าจะเคลียร์ภารกิจสำเร็จ และได้รับพลังพิเศษบางอย่างมาก่อน โดยพลังพิเศษที่ว่าทางโปรดิวเซอร์ของเกมอย่างคุณอิจิ อาโอนุมะ ก็ได้ออกมาอธิบายว่าภายในภาคนี้ ตัวเกมนั้นเขาอยากจะมุ่งเน้นให้ผู้เล่นได้create สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ได้ตามใจมากยิ่งขึ้น โดยในภาคนี้จะมีความสามารถพิเศษที่เพิ่มมาใหม่มากถึง สี่ ชนิดด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ โดยอย่างแรกที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือ Recall หรือการสั่งให้วัตถุย้อนกลับ เช่น การย้อนกลับก้อนหินที่ลอยอยู่บนฟ้าให้มันกลับมาอยู่ที่เดิม ซึ่งน่าจะเป็นอีกหนึ่งการเดินทางหลักที่เราต้องใช้ในการเดินทางไปมาระหว่างเกาะลอยฟ้าต่างๆ ภายในเกม
Recall on the fallen rock, I can now rise into the sky. We're a lot closer to the Sky Islands. Let's use the paraglider to reach one of them.
อย่างที่สอง หรือก็คือ Fuse ความสามารถที่ทำให้เรารวบรวมเอาวัตถุสองชิ้นมารวมกันใหม่เพื่อกลายเป็นอาวุธ หรือความสามารถใหม่ได้ เช่น เอากิ่งไม้มาผสมกับหิน ที่สามารถทำ damage ได้มากกว่าการเอาท่อนไม้ธรรมดาธรรมดาไปตี monster นะครับ หรือการนำเอากิ่งไม้มาผสมกับที่โกยหญ้าเพื่อเพิ่มระยะการโจมตีให้ไกลมากยิ่งขึ้น อีกทั้งเรายังสามารถรวบรวมกับวัตถุดิบที่มีอยู่ในกระเป๋าของเราอยู่แล้วได้อีกด้วยนะครับ
Use it to an arrow and look, it homed in on the target.
โดยในตัวอย่างเราจะเห็นการผสมวัตถุดิบ และใช้ธนูในการยิงใส่ monster เพื่อให้เกิดอาการแช่แข็งได้ การเอาเห็ดควันมาติดกับโล่ ซึ่งจะส่งผลต่อ monster ที่ตีโดนโล่ของเรา ก็นับเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นในภาคนี้ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ และคงจะมีประโยชน์ไม่น้อยสำหรับผู้เล่นทุกคน
Attack! Even if you struggle with combat, you can take
อย่างที่สาม Ultra Hand การเดินทางไปยังที่ต่างๆ บนแผนที่อันกว้างใหญ่ของเกมในภาคนี้ อาจจะไม่ได้มียานพาหนะเพียงแค่ม้าอย่างเดียวอีกต่อไป เพราะในระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามานั้น เราสามารถประกอบสิ่งของต่างๆ เข้าไว้ด้วยกันได้ ตามแต่จินตนาการของเราจะไปถึง เพื่อนำมาสร้างเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ โดยสามารถออกแบบให้มันเป็นไปได้ตั้งแต่เรือที่ทำให้เราไม่ต้องลำบากในการข้ามน้ำ รถยนต์ หรือแม้กระทั่งยานลอยฟ้ากันเลยทีเดียวนะครับ
Large car, flying machine. Those vehicles actually aren't in the game from the start.
และความสามารถสุดท้ายก็คือ Ascent โดยความสามารถนี้คือการที่ลิงก์สามารถวาร์ปขึ้นไปยังที่สูงได้หากด้านบนมีพื้นที่หรือเพดานให้ขึ้นไป ซึ่งความสามารถนี้สามารถใช้ได้ในหลายสถานการณ์มากเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในตัวสิ่งก่อสร้างหรือแม้กระทั่งในการวาร์ปในถ้ำเพื่อขึ้นไปยังพื้นที่ด้านบนของถ้ำก็ได้อีกด้วยนะครับ
Emerged at the top of the hill.
ซึ่งความสามารถโดยรวมส่วนใหญ่ต้องบอกว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างน่าสนใจ เพิ่มความท้าทายให้กับผู้เล่นได้อย่างมาก แต่ถ้าจะให้พูดตรงๆ ก็คงจะไม่พ้นความยากในการแก้ไข puzzle ที่จะต้องเพิ่มขึ้นด้วยอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องภายในภาคนี้นั้น ถึงแม้ภาคก่อนหน้าจะจบลงแบบ happy ending ไปแล้ว แต่ก็ใช่ว่าภัยอันตรายจะหมดไปซะทีเดียว ซึ่งภายในภาคนี้เราจะพบกับภัยคุกคามครั้งใหม่ เมื่อจู่ๆก็เกิดเหตุพระจันทร์สีเลือด และปรากฏตัวเกาะลอยฟ้ามากมายบนน่านฟ้าของอาณาจักรไฮรู ซึ่งทำให้เหล่าปีศาจบุกเข้ามาโจมตียังอาณาจักรอีกครั้ง โดยลิงก์จะสามารถหยุดภัยพิบัตินี้ได้ไหม และใครจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้ ก็ต้องไปรอลุ้นกันในเกมนะครับ
Link, you are our final hope.
Link! You must find me.
โดยตัวเกม The Legend of Zelda Tears of the Kingdom มีกำหนดวางจำหน่ายบน Nintendo Switch ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้ บอกเลยว่าทีมงานแท็กของเราไม่พลาด Day วันที่จะมาคอยอัปเดตทริปและทริคต่างๆภายในเกมให้กับเพื่อนๆ ทั้งทาง Facebook และ YouTube อย่างแน่นอนนะครับ เป็นไงบ้างครับในวันนี้ก็คงจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไงถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงมีความแนะนำตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาคุยกับพวกเราได้นะครับ แต่ก่อนจะจากกันไปยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแท็กกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ